วันนี้เกรซอยากจะมาบอกกับทุกคนว่าบางครั้งกับบางสิ่งที่เราสูญเสียไปอ่ะ อย่าไปเสียดายมันเลย สิ่งที่มันไม่เกิดขึ้น แผนการที่มันไม่เกิดขึ้น บางครั้งประตูเหล่านั้นมันปิดลง เพื่อให้เราได้กลับมาตรวจสอบตัวเองว่าเรามีความวางใจในจักรวาลแล้วหรือยัง หรือว่าเรายังดิ้นรนให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้น เรากำลังควบคุมสถานการณ์ สิ่งของ ผู้คน หรือโอกาสที่มันกำลังจบลงไปแล้วหรือเปล่า เพราะเราใฝ่ฝันว่าเราอยากให้มันเกิดขึ้นเหลือเกิน แต่พอมันจบลง เรายอมรับไม่ได้ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกลับมาตรวจสอบตัวเองว่า เราวางใจในจักรวาลแล้วหรือยัง เพราะสิ่งที่มันจบลง นั่นแปลว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้อยู่กับพลังงานเดียวกันกับเรา ไม่ได้อยู่กับเส้นทางที่เราจะไป มันต้องจบลง ฉะนั้นจงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลที่จะนำพาสิ่งใหม่มาให้เรา และเกรซรับรองได้ว่าสิ่งใหม่ที่จักรวาลเขาจะนำมาให้นั้น มันเฉิดฉาย มันไฉไล มันปังกว่า มันคู่ควรกับคุณมากกว่า ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณสูญเสียอะไรไป เสียใจ ร้องไห้ แล้วก็ให้มันจบลงค่ะ แล้วก็วางใจว่าจักรวาลจะนำพาสิ่งดีๆ และดีกว่าแน่นอน อาจจะมาในรูปแบบใหม่ สิ่งใหม่ ประสบการณ์ใหม่ หรือโอกาสใหม่ๆ อย่าเสียดายสิ่งที่มันจบไปแล้วนะคะ เรามาทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ จงมุ่งมั่นกับสิ่งที่เราตั้งใจ จงวางใจ ในจักรวาล เพราะเขารู้ดีเสมอว่าสิ่งไหนที่คู่ควรกับเรา
ขอรับบทมาเป็นช่างทาสี1วันนะคะ ไม่สิ ต้องทาอยู่อีกหลายๆวันเลย น่าจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยแหละ เพราะว่า ข้าวของเครื่องใช้ที่มันมีอยู่แล้วในบ้านหลังเนี้ย เราจะเปลี่ยนสไตล์เขาทั้งหมด เราจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนสไตล์ เพื่อให้ มันมีความเป็น บรรยากาศของสไตล์กรีซนะคะ ก็มาดูกันว่าเราทำอะไรกันอยู่ อยู่ๆมาทาสีทำไมอยู่ๆมา ตกแต่ง อุปกรณ์เหล่านี้ทำไม ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนนะ เรายังไม่บอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ นี่เป็นโปรเจกต์ที่ อยากจะฝากทุกคนให้ติดตามนะคะ และก็ดู
เดี๋ยวลองดูสีนิดนึง
วันที่มันเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเกรซจะประกาศนะคะว่าเกรซกำลังทำอะไรอยู่
แต่ไม่ต้องทาสีขาว
ตอนนี้มาให้กำลังใจเกรซทาสีหน่อย
เนี่ยพวกนี้เขาเอาเลย
โต๊ะตัวนี้เราจะเปลี่ยนจากสีดำให้เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าสไตล์กรีซ ดังนั้นเราก็ต้องรองพื้นก่อนปรับสีดำให้กลายเป็นสีขาวเนาะ เพื่อที่ เราจะได้รีเพนต์ใหม่นะคะ ก็ยังไงฝากติดตาม พวกเราด้วยนะคะ
เรื่องทาสีถนัดมาก